ความรวดเร็วฮะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญพี่อันอันนะคะ บนเวทีเพื่อทำการมอบนะคะสายสะพายให้กับน้องๆที่ได้รับรางวัล
ใช่แล้วฮะ
Best ต่างๆ ค่ะในรุ่นนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับรางวัลแรกของเราค่ะ นั่นก็คือรางวัล Best Body เจ็ดถึงสิบ ปีหญิงนั่นเองค่ะ และสำหรับรางวัลนี้ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข ยี่สิบ น้องอะตอมค่ะ
แสดงความยินดีด้วยฮะ
ตกใจหมดเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ รางวัล Best Body ค่ะ ไปต่อกันที่ รางวัล Best Catwalk ค่ะ
รางวัล Best Catwalk ฮะได้แก่ น้องโฟกัสครับพิญญาพัฒน์วรวัฒน์ชัยกุล
ยินดีกับน้องโฟกัสด้วยค่ะ นี่ก็คือรางวัล Best Catwalk นั่นเองนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะลูก
และสำหรับรางวัล Best ต่างๆ คัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
ครับ นี่คือรางวัล Best Catwalk ของเราฮะ
อ่าเชิญค่ะ ยินดีกับน้องอะตอมด้วยกับ Best Body เชิญ Best Catwalk น้องโฟกัสค่ะ
รางวัลต่อไปครับทีมงาน Best Personality ฮะ รางวัล Best Personality นะฮะในรุ่น เจ็ดถึงสิบ ปีแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรฮะ
หมายเลข ห้าสิบเจ็ด น้องออกัสค่ะ
ว้าว หนึ่งรางวัลพิเศษของเราในช่วงนี้ครับ และเราต่อที่รางวัล
Best Look ค่ะ
Best Look นะฮะแต่ตอนนี้เรา Best Personality รับรางวัลก่อนนะฮะ ครับขออนุญาตเป็นตากล้องท่านเดียวนะฮะจะได้รวดเร็วแต่ตอนนี้ทีมงานตากล้องเราประมาณเกือบร้อยชีวิตนะฮะ อยากให้ได้ทุกกล้องพี่ที่เข้าใจนะพ่อแม่ขาใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ
ต่อไปเป็น Best Look ค่ะ พี่คิตตี้ค่ะ
Best Look ฮะแสดงความยินดีกับหมายเลข สามสิบสี่ฮะโบนัสบริษัทนาปรัง
และอีกหนึ่งรางวัลพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ
เชิญเลยฮะ Best Look
อีกหนึ่งรางวัลพิเศษค่ะ นั่นก็คือรางวัล Best Costume นะคะ เจ็ดถึงสิบ ปีค่ะ เครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข ห้าสิบห้า ซีซ่าค่ะ
นี่คือรางวัล Best Costume นะฮะ และทีมงานครับเราจะต่อด้วยรางวัลขวัญใจน้องเอพิวนะฮะ ขวัญใจน้องเอพิวครับแสดงความยินดีกับ เด็กหญิงณนิดาแป้นจันทร์นะน้องข้าวปั้น
ยินดีกับน้องข้าวปั้นด้วยค่ะเชิญค่ะ
เราต่อที่รางวัล ขวัญใจน้องเอพิวนะฮะมอบขวัญใจน้องเอพิวต่อในช่วงนี้ มา เชิญลูกข้าวปั้น
เชิญค่ะ รางวัลขวัญใจน้องเอพริลค่ะ
เราต่อที่รางวัลขวัญใจน้องเนยฮะขวัญใจน้องเนยได้แก่น้องแคนดี้ครับเด็กหญิงณัฐพัฒน์มงอิน และรางวัลขวัญใจนภดา Model and Organization ฮะ รางวัลขวัญใจนภดา Model and Organization แสดงความยินดีกับน้องโออิชิฮะเด็กหญิงตระการตาอัศวะดิลกชัย และต่อด้วย Popular Vote และรองป๊อปครับ
และแน่นอนค่ะสำหรับในรุ่นนี้ เจ็ดถึงสิบ ปีหญิงนะคะเรามีทั้งตำแหน่ง Popular Vote ซึ่งแน่นอนว่าจะได้รับมงกุฎถ้วยรางวัลสายสะพายและเงินประจำตำแหน่งรวมไปถึงนะคะเข้าสู่รอบห้าคนโดยอัตโนมัติค่ะซึ่งทำคะแนนได้เกินสามร้อย point ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่คว้าตำแหน่ง Popular Vote ยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งน้องจันเจ้าค่ะ
ได้รับมงกุฎถ้วยรางวัลสายสะพายนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ติดต่อรับทุนการศึกษาที่ เวลาหลังจากจบงานนะฮะเอามงมายืนยันด้วยนะฮะแต่รุ่นนี้มีรองป๊อปฮะ
ถูกต้องค่ะ
ได้รับสายสะพายกับถ้วยรางวัลนะฮะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะสำหรับในรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าการแข่งขันสูงนะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับผู้ปกครองทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้กับเด็กๆของเราด้วยละกันค่ะ และสำหรับนะคะสาวสวยที่คว้าตำแหน่งรอง Popular Vote ในรุ่น เจ็ดถึงสิบ ปีหญิงขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข หมายเลขสามสิบสองน้องน้ำฟ้าค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับรองป๊อปนะคะถ้วยรางวัลและสายสะพายจะตกเป็นของน้องน้ำฟ้าค่ะ ยินดีด้วยแล้วกันค่ะสำหรับรอง Popular Vote นะคะ และอย่างที่บอกกันไปว่าตอนนี้ค่ะ ในรุ่นนี้ เจ็ดถึงสิบ ปีเราจะประกาศทั้งหมด สามสิบ คนที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณคุณพี่อันอันฮะ
ขอบคุณค่ะ
สามสิบคนนะฮะประกอบไปด้วย Popular Vote หนึ่งท่านแล้วนะฮะมาเลยลูก
อาเชิญ Popular Vote ค่ะ
ด้านหน้าเลยฮะ ขอเสียงปรบมือนะฮะ
น้องจันเจ้านะคะจะเข้าสู่รอบห้าคนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะ เข้าไปเลยยืนหนึ่งนะคะตอนนี้ และหลังจากนั้นค่ะ สามสิบ คนนี้ฟังหมายเลขให้ดีๆ จะประกาศโดยฉับไวมากๆนะคะเด็กๆ เชิญพี่คิตตี้ค่ะ
ไม่เรียงลำดับตามคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ หมายเลขสองพิงอัน หมายเลขหกสิบน้ำมนต์ หมายเลขสามกุ้งกิ้ง หมายเลขห้าสิบแปดครีม หมายเลขหกโจจี้ หมายเลขห้าสิบเจ็ดออกัส หมายเลขสิบเอ็ดนิชา หมายเลขห้าสิบสี่ลูกน้ำ หมายเลขสิบสองลิต้า หมายเลขห้าสิบสามนัน หมายเลขสิบสามส้มจีด หมายเลขห้าสิบมีนา หมายเลข สิบสี่มิเชล หมายเลขสี่สิบแปดข้าวปั้น หมายเลขสิบแปดอันดา หมายเลขสี่สิบเจ็ดโฟกัส หมายเลข ยี่สิบอะตอม หมายเลขสี่สิบสี่ปีใหม่ หมายเลขยี่สิบสองเข้าตู่ หมายเลขสี่สิบสามปุ๊กอิฟ หมายเลขยี่สิบห้าซีต้า หมายเลขสี่สิบเอ็ดนาเดีย หมายเลขยี่สิบแปดต้นข้าว หมายเลขสี่สิบหมิงหมิง หมายเลขสามสิบเอ็ดน้ำหวาน หมายเลขสามสิบเก้าแพรว หมายเลขสามสิบสองน้ำฟ้า หมายเลข สามสิบเก้า สามสิบเจ็ดใบว่าน หมายเลขสามสิบสามปริม และหมายเลขสามสิบสี่โบนัสฮะ
ยินดีกับ สามสิบ คนสุดท้ายค่ะสำหรับรุ่น เจ็ดถึงสิบ
ขออนุญาตนะฮะที่ขออนุญาตตัวอีกหนึ่งรอบฮะ
ปีหญิงค่ะ ยกมือนะคะ
สองพิงอันสามกุ้งกิ้งหกโจจี้สิบเอ็ดนิชาสิบสองลิต้าสิบสามส้มจี๊ดสิบสี่มิเชลสิบแปดอันดา
จ้ะ
ยี่สิบอะตอมยี่สิบสองข้าวตูยี่สิบห้าซีตายี่สิบแปดต้นข้าว
จ้ะ
สามสิบเอ็ดน้ำหวานสามสิบสองน้ำฟ้าสามสิบสามปริมสามสิบสี่โบนัสสามสิบเจ็ดใบว่านสามสิบเก้าแพรว
ค่ะ
สี่สิบมิงมิงสี่สิบเอ็ดนาเดียสี่สิบสามอุ๊บอิ๊บสี่สิบสี่ปีใหม่
ค่ะ
สี่สิบเจ็ดโฟกัสสี่สิบแปดข้าวปั้นห้าสิบมีนาห้าสิบสามนันห้าสิบสี่ลูกน้ำห้าสิบเจ็ดออกกัสห้าสิบแปดปริมและหกสิบน้ำมนต์ปรบมือ
และก็ซิเบิงนะคะแหมก็ทำไมขนาดนี้
ลงด้านหน้าเลยลูก
เด็กๆไปเก็บตัวได้เลยค่ะทั้ง สามสิบ คนนะคะบวกกับป๊อปเป็น